พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในทิตัสครับ ทิตัสบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่10ครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดและเราดูไปด้วยกันนะครับ ทิตัสบทที่2ครับ ข้อที่1ถึงข้อที่10ครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ ทิตัสบทที่2ครับข้อที่1ส่วนท่านจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้อง สอนบรรดาผู้ชายสูงอายุให้รู้จักประมาณตน มีความน่านับถือ มีสติสัมปชัญญะ มีความเชื่อที่ถูกต้อง มีความรัก และความทรหดอดทน ส่วนบรรดาผู้หญิงสูงอายุก็เหมือนกัน สอนพวกนางให้ประพฤติด้วยความน่านับถือ ไม่ใส่ร้าย ไม่ติดเหล้า แต่เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงาม เพื่ออบรมหญิงสาวให้รักสามีและบุตรของพวกตน มีสติสัมปชัญญะเป็นคนบริสุทธิ์ ดูแลบ้านเรือนอย่างดี มีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ถูกดูหมิ่น ส่วนพวกชายหนุ่มก็เหมือนกัน จงเตือนสติพวกเขาให้มีสติสัมปชัญญะ ท่านเองจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกด้าน ในการสอนอย่างจริงใจจริงจัง และถูกต้องที่ไม่มีใครจะตำหนิได้ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามอับอาย และไม่สามารถกล่าวร้ายอะไรต่อเรา จงให้ทาสทั้งหลายเชื่อฟังนายของตน และทำสิ่งที่ถูกต้องที่ถูกใจนายทุกอย่าง อย่าให้เถียงเลย ข้อที่10นะครับ อย่าให้ยักยอก แต่ให้สำแดงความซื่อสัตย์และดีงามในทุกอย่าง เพื่อเขาทั้งหลายจะเทิดพระเกียรติ พระดำรัสสอนของพระเจ้า พระผู้ช่วยรอดของเราในทุกๆด้าน พี่น้องครับ พระคัมภีร์ในเช้านี้นะครับ เป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลนะครับ ถึงทิตัสนะ พี่น้องครับ ทิตัสเนี่ยอาจารย์เปาโลได้เรียกว่ามอบหมายทิตัสนะครับ ทิตัสเป็นคนต่างชาตินะที่กลับใจนะมาวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ และในภายหลังนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับในข้อที่1 ทิตัสข้อที่1ครับอาจารย์เปาโลเรียกท่านเลยครับว่าเป็นลูกแห่งความเชื่อของท่านเลยพี่น้องครับนะ ก็เป็นคนเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีมงานครับนะลูกแกะที่อาจารย์เปาโลนั้นไว้วางใจเป็นอย่างดีเลยพี่น้องครับนะเป็นคล้ายๆเหมือนมือขวามือซ้ายนะครับของอาจารย์เปาโลเลย อาจารย์เปาโลมอบหมายทิตัสครับให้ดูแลคริสตจักรที่เกาะครีตพี่น้องนะถ้าพี่น้องอ่านในบทที่1นะจะเห็นภาพอันนี้เลยครับอาจารย์เปาโลได้ละทิตัสไว้ที่เกาะครีตเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะว่าคริสตจักรที่นั่นนั้นมีปัญหามากมายเลยครับปัญหาตั้งแต่เรียกว่ามีอาจารย์นะครับที่เป็นผู้สอนเทียมเท็จนะในข้อที่1ได้บรรยายไว้นะครับว่าพวกเราคนเหล่านี้นะครับเขาสอนพระคำของพระเจ้าแต่ว่าเขาดำเนินชีวิตตรงกันข้ามครับกับสิ่งที่เขาสอนพี่น้อง และอาจารย์เปาโลก็มอบหมายทิตัสครับให้จัดการ ปัญหาความวุ่นวายเหล่านี้ครับในคริสตจักรโดยที่อาจารย์เปาโลได้บอกกับทิตัสนะครับ ในบทที่1นะบอกว่าทิตัสครับให้มอบหมาย เรียกว่าผู้ปกครองนะครับในทุกๆคริสตจักรที่มีและอาจารย์เปาโลในทิตัสบทที่1ได้บรรยายนะครับว่าผู้ปกครองที่เหมาะสม ที่จะเป็นคนดูแลคริสตจักรนั้นจะต้องมีลักษณะชีวิตอย่างไรบ้าง นะพี่น้องไปอ่านในบทที่1ได้นะครับนะจะบรรยายถึงลักษณะ นิสัยลักษณะชีวิตครับนะของ ผู้ปกครองนะหรือของ priest นั่นแหละครับที่จะเป็นผู้ที่ดูแลปกครองคริสตจักรว่าเขาจะต้องมีลักษณะอย่างไรนะพี่น้องไปอ่านในบทที่1ได้นะครับผมคงไม่พูด ในบทที่2นี้นะพี่น้องครับ บทที่2นี่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงครับว่า เริ่มต้นนะในข้อที่1นะครับบอกว่าส่วนท่าน หมายความว่าบอกทิตัสครับหนุนใจทิตัสว่าอย่าทำให้เหมือนกับข้อที่1นะเพราะว่าข้อที่1จบลงนะครับอาจารย์เปาโลได้พูดถึงผู้สอนเทียมเท็จนะที่แฝงตัวเข้ามาในคริสตจักร นะแล้วก็ดำเนินชีวิตตรงข้ามครับกับสิ่งที่เขาสอนพี่น้องนะฮะ อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจทิตัสครับในข้อที่1นะตอบบทตอบมาบทที่2ข้อที่1นะครับบอกว่าส่วนท่านหมายความว่า แต่ของทิตัสแล้วจะต้องทำตรงกันข้ามกับเขานั่นเองพี่น้องครับนะตรงข้ามกับผู้สอนเทียมเท็จ นะส่วนท่านจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้องนะนี่ที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าหมายความว่าในบทที่1ในบทที่2นะข้อที่1ถึงข้อที่10เนี่ยอาจารย์เปาโลได้บอกเลยครับว่า คำสอนที่ถูกต้อง จะต้องมาพร้อมกับลักษณะชีวิตด้วยครับนะที่สอดคล้องกับคำสอน นะคำสอนตามหลักการของพระคัมภีร์พี่น้อง ประการที่2นะครับในบริบททางด้านประวัติศาสตร์นะครับ คนที่เกาะครีตเนี่ยนะครับเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่ไม่ดีครับในอาณาจักรโรมันนะคนที่เกาะครีตนะครับมีชื่อเสียงไม่ดีในเรื่องเกี่ยวกับเป็นคนที่โลภครับ นะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าไว้ใจไม่ได้ แล้วก็โกงได้จะโกงนะฮะถ้าเกิดทำสัญญาเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าคนบนเกาะครีตนะครับมีฉายาเลยครับว่าเป็นคนโลภเป็นคนรักเงินแล้วก็เป็นคนที่พร้อม นะพร้อมที่จะโกง <laughs> พร้อมที่จะเรียกว่าไม่รักษาความซื่อสัตย์ได้ตลอดเวลา จึงไม่แปลกใจนะครับในข้อที่10อาจารย์เปาโลได้ย้ำอีกทีนะครับว่า พูดถึงทาสนะครับนะบอกว่าอย่าให้ยักยอกแต่ให้สำแดงความซื่อสัตย์และความดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า อาจารย์เปาโลกำลังบอกนะครับถึง ลักษณะชีวิตใหม่ ของผู้เชื่อแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงไม่ดี นะในเรื่องเกี่ยวกับต่างๆชื่อเสียงไม่ดีทั่วอาณาจักรโรมันแต่อาจารย์บอกว่าคริสตจักรที่เกาะครีตจะต้องแตกต่าง นะจะต้องแตกต่างครับดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนบนเกาะครีตที่เป็นคนที่เรียกว่าไว้ใจไม่ได้เป็นคนที่โกงอาจารย์เปาโลจึงบอกครับว่าถ้าคนเหล่านี้ประพฤติตามคำสอน นะของที่พระเจ้าสอนที่คริสตจักรสอนแล้วเนี่ย ข้อที่10ได้บอกเลยครับอาจารย์เปาโลบอกนะครับเพื่อเขาทั้งหลายจะเทิดพระเกียรติ พระดำรัสสอนของพระเจ้า พระผู้ช่วยรอดของเราในทุกๆด้านหมายความว่า ชื่อเสียงบนเกาะครีตเป็นยังไงไม่สนใจ นะแต่เมื่ออยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อเป็นผู้เชื่อแล้ว เขาจะดำเนินชีวิตที่แตกต่าง จากคนบนเกาะครีตนะครับและเขาจะสามารถมีชีวิตที่เรียกว่าสามารถดึงดูด เทิดพระเกียรติถวายเกียรติพระเจ้าครับว่าคริสตจักรผู้เชื่อที่เป็นเกาะครีตนั้นแตกต่างจากเดิมนะครับและเขาสามารถที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่มีความดีงามนะเพื่อที่พระเจ้านั้นจะได้รับเกียรติครับผ่านชีวิตของผู้เชื่อพี่น้องนี่คือเป็นหลักการในชีวิตของเราด้วยพี่น้องครับในการประยุกต์นะพี่น้องครับ คำสอนที่ถูกต้อง นะครับจะต้องนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้อง นะชีวิตของผู้เชื่อเรานะครับจะต้องแตกต่างครับ จากเมื่อก่อนครับที่เรา ยังไม่รู้จักพระเจ้านะถ้าเมื่อก่อนนั้น เราพูดถึงเราเป็นลูกที่อยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะครับเมื่อก่อนก่อนมาพบพระเจ้านะครับดื้อเถียง เรียกว่าเถียงคำพูดแม่พูดคำพ่อพูดคำเถียงคำอะไรครับนะ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อนะครับรับคำสอนที่ถูกต้องแล้วนะครับพระเจ้าสอนเราครับให้เรามีความรักพระเจ้าสอนเราครับว่าให้เกียรติบิดามารดาอยู่ในบัญญัติ10ประการนะครับพระเจ้าสอนเราครับให้มีความอดทนอดกลั้น นะครับให้รักบิดามารดาให้เกียรติบิดามารดา ดังนั้นเมื่อเราเป็นผู้เชื่อใหม่เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่พี่น้องครับนะเป็นลูกที่ให้เกียรติบิดามารดาครับไม่ว่าบิดามารดานะครับช่วยเหลือท่านแบ่งเบาภาระท่านในเรื่องการงานที่บ้านยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับนี่เป็นชีวิตใหม่ครับ ชีวิตที่เรียกว่าเทิดพระเกียรตินั่นเองพี่น้องครับ นะถวายเกียรติ แด่พระเจ้าพี่น้องครับมีชีวิตที่แตกต่าง จากเดิมนะ เพื่อที่คนที่เห็น ชีวิตของเราแล้วเขาจะ ขอบคุณพระเจ้านะและเขาจะสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับนะอันนี้เป็นภาพในการประยุกต์ใช้นะครับเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นพนักงานบริษัทเราอาจจะเป็นคนที่อู้งาน นะครับเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่ยกตัวอย่างนะครับแต่บัดนี้เมื่อเราเป็นผู้เชื่อครับเราเป็นคนที่สัตย์ซื่อนะสัตย์ซื่อในการทำงานจงรักภักดีกับองค์กรยกตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องครับนะ เรามาดูรายละเอียดนะครับว่าอาจารย์เปาโลสอนอะไรทิตัสบ้างประการแรกอย่างที่บอกนะครับข้อที่1อาจารย์เปาโลบอกครับสอนอะไรทำตามนั้น นะจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้องคือสอนให้ถูกต้อง นะแล้วก็ประพฤติด้วยประพฤติให้ถูกต้องบอกว่าสอนชายสูงอายุก่อน คนที่สูงอายุนะที่เป็นผู้ชายนะครับให้รู้จักประมาณตน นะเป็นคนน่านับถือ มีสติสัมปชัญญะหมายความรู้จักยับยั้งชั่งใจ นะครับไม่เมามายนั่นเองพี่น้องครับคำว่ามีสติสัมปชัญญะนะครับ มีความเชื่อที่ถูกต้องมีความรักและมีความทรหดอดทนนะรู้จักอดทนอดกลั้น ส่วนหญิงสูงอายุครับข้อที่3บอกนะครับ สอนพวกนาง ให้เป็นคนน่านับถือ นะครับไม่ใส่ร้ายหมายว่าไม่พูดจานินทาว่าร้ายนะครับ นะปกติ ผู้หญิงมักจะมีนิสัยนี้นะครับนะอาจารย์เปาโลบอกครับไม่ใส่ร้าย นะไม่ติดเหล้า นะแต่เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงาม เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างครับให้กับหญิงสาวนะที่แต่งงานให้รักสามีรักลูกของตัวเอง มีสติสัมปชัญญะควบคุมตัวเองได้ยับยั้งชั่งใจ เป็นคนที่บริสุทธิ์นะครับดูแลบ้านเรือนอย่างดีมีความเมตตาเชื่อฟังสามี เพื่อว่าพระเจ้าของพระเจ้าจะไม่ถูก ดูหมิ่น อันนี้เรียกว่าสอนให้ตรงกันข้ามกับชีวิตเก่าของเขาครับชีวิตเก่าของคนบนเกาะครีตอย่างที่ผมบอกนะมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจารย์เปาโลบอกครับว่าเมื่อเป็นผู้เชื่อแล้วให้ติตัส แบ่งปันสอนคำสอนของพระเจ้าที่ถูกต้องเพื่อที่คนเหล่านี้ที่เป็นสมาชิกละทิ้งชีวิตเก่าครับ และรับชีวิตใหม่ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้า นะให้คนของพระเจ้าดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นคนของพระเจ้าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับทั้งชายสูงอายุหญิงสูงอายุและก็หญิงสาวที่เป็นภรรยานะครับ ส่วนชายหนุ่มครับก็เตือนครับในข้อที่6นะเตือนสติให้เขานั้นมีการดีทุกด้านนะครับให้มีสติสัมปชัญญะรู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับไม่ดื่มเหล้านั่นเองพี่น้องนะจนเมามาย นะครับแล้วก็พูดถึงว่า ให้ติตัสนั้นจริงจังในการสอน นะสอนในความดีในทุกด้านครับเพื่อเขาจะสำแดงชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิต นะทาสก็ต้องเชื่อฟังนายของตนในข้อที่9ครับแล้วข้อที่10พูดถึงความซื่อสัตย์ ทั้งหมดนี้ครับเพื่อที่เขานั้นจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะและข้อที่11ความจริงไม่ได้อยู่ในบทนี้นะแต่พูดถึงพระคุณพระเจ้าครับ นะบอกว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทั้งหมดนี้นะครับโดยพระคุณของพระเจ้าข้อที่11บอกงี้ครับเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอด นะก็คือว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิต ตามขนาดของพระคุณพระเจ้าครับ นะที่เรารับมาในชีวิตของเราพี่น้องอาเมนนะครับนี่จึงเป็นเรื่องราวนะครับในติตัสบทที่2ที่อาจารย์เปาโลบอกครับชีวิตของผู้เชื่อที่ต้องแตกต่างจากชีวิตเดิม และดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อที่คนที่เขาเห็นเขาจะรู้ว่าโอ้ พระกิตติคุณดีอย่างนี้นี่เอง ข่าวประเสริฐดีอย่างนี้นี่เองพี่น้องครับพี่น้องสำหรับเรานะครับ นะเราอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเลวร้ายเหมือนคนบนเกาะครีต นะครับแต่แน่นอนครับเราทุกคนต่างมีอดีตนะมีชีวิตเก่าของเราพี่น้อง นะชีวิตเก่าของเรานั้น ให้เราดำเนินชีวิตตามชีวิตใหม่ครับนะตามชีวิตใหม่ เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยควบคุมคำพูดเท่าไหร่นะครับอาจบางทีชอบว่าคนอื่นลับหลังนะเมื่อเราพบพระเจ้าครับคำพูดรู้จักเปลี่ยนแปลงคำพูดครับไม่ให้ร้ายคนอื่นนะครับและรู้จักควบคุมคำพูดคำพูดที่ไม่นินทาว่าร้ายยกตัวอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรื่องคำพูดนะครับมีอีกหลายๆด้านด้วยกันก็ขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงครับนะเพื่อที่เราจะอยู่ในชีวิตที่ในกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์มีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นในทุกๆวันและชีวิตที่แตกต่างจากเดิมนะพี่น้องครับนี่จึงเป็นผลนะของผู้เชื่อ ผู้ที่มีคำสอนที่ถูกต้องและดำเนินชีวิตตามคำสอนที่ถูกต้องด้วยโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในช่วงเรานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรู้ว่าเมื่อลูกมาพบกับพระเจ้าเมื่อลูกเป็นลูกพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาลูกด้วยพระเจ้าข้าที่ลูกจะดำเนินชีวิตที่แตกต่าง จากชีวิตเก่าของลูกพระเจ้าข้า ถ้าลูกเป็นอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงมีน้องเลี้ยงเป็นลูกแกะก็ขอพระเจ้าเมตตาที่ลูกนั้นจะสอนคำสอนที่ถูกต้อง เพื่อที่น้องเลี้ยงลูกแกะของลูกนั้นจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เป็นเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นทุกวัน ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องชีวิตที่แตกต่างเป็นชีวิตที่สำคัญครับเรามีชีวิตที่แตกต่างนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเป็นผลครับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเราครับเมื่อก่อนเราอาจจะมองตัวเองเป็นศูนย์กลาง รักแต่ตัวเองนะครับบัดนี้เมื่อเราพบพระเจ้าครับเรามีเอมพัตตีมากขึ้นนะเรารู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นครับนะแล้วเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป แต่เราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางครับ เมื่อเราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในช่วงเรานะครับเราจะรัก เพื่อนบ้านของเราได้เหมือนรักตัวเองเราจะสามารถรักพี่น้องของเราได้ครับด้วยความรักของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราอาเมนนะพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ